สบายดีพี่น้อง พบกับข้าพเจ้าในช่องวันนาลี ชาแนล มื้อนี้สิได้มาเฮ็ดคลิปตีข้าวเนาะ เดี๋ยวมาส้นส้มเลยเด้อ กับลูกหลานทีมงานบ้านเฮา
แห้งมันเยอะเด้อมึงน่ะ
เนาะ มันคือบ่ได้น่ะ ไปเฮ็ดทางหลังดูลูก เด้ อันนี้ก็น้องสา เลี้ยงปลานิล ปลารวม ปลาปาก ปลาทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่บ้านนายามหนาวก็หนาวเดียวดาย มีหมู หมูก็มีเด้อจ้า หมูก็มี เบิ่งพู้นเขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา มาเบิ่งปลามี ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา ในดินก็มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มีฮอดอัน บักหุ่ง กระถิน สัตว์สาวาสิ่ง ต้นไม้ใบหญ้า มีแต่แนวอุดมสมบูรณ์ อยู่บ้านเฮา บ่มีเงินก็อยู่ได้ อยู่แบบธรรมชาติ กินแบบธรรมชาติ อยู่นาก็มีข้าว อยู่หนองน้ำก็มีปลา
เดี๋ยวละหันหน้าที่ตัวเองเลยด้วย
หัน อย่าพา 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 เบิ่ง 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 เอาใหม่ ใหม่ เกี่ยวมาใส่สองแม่ลูกอีก
ทับหลายแถวบ้านท่านแหละประเด็น
ย่องทับอันหนึ่ง 5 นาที ทับอีกอันหนึ่ง จัดแม่กอบ กอบสปริง ริสตู เก่งแท้ๆ มาฮอดนี่ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเบิ่งบัดใส่กระสอบ มันสิได้จักสอบ